สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้แม่เนนภูมินะคะ แล้วก็พี่ติ๋มนะคะ เนี่ยมังกองแน่สาวๆได้บุญได้นี่
ค่ะ
ห่อข้าวต้มใส่บาตรจ้าพี่น้องมื้ออื่น วันออกพรรษาโอ้วันวันอีหยังเกาะบ่แม่นออกพรรษา
โอ้ยนี่ตัวนี้
กฐินนี่พี่น้อง งามบ่จ้าฝีมือล้วนๆกล้วยพ่อบอ
พ่อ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 
เดี๋ยวมาอีกฮะ สวยไหมจ้า เขาไม้เด้อนี่พี่น้องนี่บ่แม่นเขาเก่าเด้อนี่ เขาไม้มาจากเมืองลาว เอามาห่อข้าวต้มมาผัด อยากกะอยากเหนียวอยู่พี่น้อง ผัดใส่กะทิ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือนิดนึงนะคะ นี่ออกมานี่ อันน้อยอันใหญ่อันงามๆก็เอาไว้ใส่บาตร อันบ่งามก็กินเอง แจกลูกแจกหลานกิน พูนต้นเงิน มื้อนี้ก็ไปวัดไปว่าแล้วก็ได้หลายอย่างอยู่เด้ เอาซอยกันห่อ พ่ออยู่บ่กล้วยได้ไปเอามาอีก หวีหนึ่ง ผัดอยู่ในบ้านหนึ่ง
พ่อบ่อ้วน
อยู่ในบ้านไปเลยจบจบ
นี่อยู่บ่
ห่อข้าวต้ม ดีกว่าเราไปซื้อเพิ่นพี่น้อง ฝนตกดิ <laughs> คือซอซองวกหน้างวกหลังคือแท้ เออ
บ่ทันเห็นฝนตก
ผู้เที่ยมีแต่ซื้อเอาว่าติบ่ค่อยเฮ็ดบ่
บ่ค่ะมีแต่ซื้อเอาค่ะ
อืม ข้าวใหม่งามพี่น้อง อืม
ก็สิบอกว่า
งามปานนี้ล่ะพี่ติ๋มเอ้ย
ไม่เฮ็ดอีบ่ให้เฮ็ดบ่งามออกเลยโอ้ยอีหยังเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลัง
อ้าวแม่นหยังอีกละบาดนี้ตัวนี้คือเละแท้ โอ้ยนอ เละแห้งบาดนี้นะ เออ
ห่อบ่เป็นค่ะห่อบ่เป็น
คักบ่ <laughs> แต่อยากหัวเนาะ
ห่อบ่เป็นค่ะบ่เคยห่อ
บ่เคยห่อบาดนี้
เอา ทำไป
เกิดเหตุการณ์ละบาดนี้ห่อกล้วย <laughs>
กิน
ยังคือดำดำเนี่ย
ฮะ
คือตีคือดำ
ปิดถ่ายคลิปอยู่ยาย <laughs> ยายยายได้เงินเท่าไหร่เมื่อกี้นี่เป้เอาใส่หรือยังไม้สี่ร้อยเมื่อกี้เขามาให้ห้าร้อยเมื่อกี้เขาทำบุญไปนี่
แล้วเข้าใจกันละ
นี่ไงใส่เรียบร้อยแล้วนี่
เปลี่ยนไปแล้ว
ต้องขอบคุณเพื่อนสาวนะคะทำบุญด้วยห้าร้อยบาท แล้วก็ คุณแม่ลิน นะคะหนึ่งพัน นะคะ แล้วก็พี่น้องผู้ร่วมบุญผู้ละเล็กละน้อย นะคะ แม่ว่าเอ้าเพิ่นมา มาหนึ่งในบ้านพี่น้องข้างนอกมันฮ้อนนั่น ยายเพิ่นคั่วขี้ปลาเพิ่นว่าเนี่ย นี่ทั้ง แมลงวันเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ แมลงวันชุก นี่พี่น้อง นึ่งไว้ ซอยเซมซี่เพิ่นเพิ่นไปซอยเซมซี่มาได้การน้ำร้อน พอได้เพิ่นต้มน้ำ ได้การน้ำร้อนนะจ๊ะ อันเก่าโดนละได้พี่น้องหลายปีละ เอาเอาอันใหม่นะบัดนี้ ซอยเซมซี่พอดีการน้ำร้อนสิตายพอดี นอนหลับ มื้อเช้านี้มื้อเช้านี้ไปฟาร์มไก่ ไข่ของ พ่อใหญ่แคนาดาแล้วก็พี่เดือนนะคะพี่น้องที่ที่น้องก้อยพี่น้องเคยที่ที่เคยถ่ายเบิ่งว่า พ่อใหญ่แคนาดาคือเขาเป็นชุนแล้วก็เขาเกษียณอายุแล้วก็มาใช้ชีวิตกับเมียเขาแล้วก็แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะเขาก็เลี้ยง เดี๋ยวนี้มีนกกระจอกเทศมาอีกคู่ละหมื่นสองเพิ่นว่าจั่งซี้ มีนกกระจอกเทศแล้วก็เลี้ยง เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด เพราะว่าเวลาไปซื้อไข่ที่ตลาดมันไม่สดเขาว่าอย่างนี้นะ มันไม่สด เขาก็เลยเลี้ยงกินเอง ทีแรกเขาเลี้ยงเนี่ยเขาตกใจมากเขาบอกให้หัวอาหารมันหกเดือน มันบ่ทันไข่ มันพัดขนมันในจังใดนี่ล่ะไก่ <coughs> ตายแล้วเขาบอกอย่างนี้ฉันเลี้ยงหัวอาหารมาตั้งหกลองผิดลองถูกนะนะพี่น้องอ๋อพวกสมก็ได้ อืม ลองผิดลองถูก แต่ว่าตอนนี้เราก็ <coughs> ไข่คู่มือมือละถาดสองถาดก็ได้ขายถาดละร้อยร้อยเศร้า ร้อยยี่สิบ ถ้าลูกเล็กก็ประมาณร้อยร้อยหนึ่งร้อยสิบ แต่เมื่อกี้นี่ซื้อเมื่อเช้าซื้อน้ำเพิ่นสองถาดเนาะ อุดหนุนเพิ่นสองถาด บานนี้ก็ เพิ่นก็ให้อันนี้พร้อมได้พี่น้องมะม่วงมะม่วงกวน น่ารักมาก เขาบอกเขาทำกับเมียเขา เพราะว่าเขาว่างงานเออ ดูฝรั่งกับเมียทำสะอาด ก็เลยบอกว่าโอ้ฉันมาจากต่างประเทศฉันไม่ได้ซื้อเธอจะ แบบมารอบหน้าก่อนแต่แต่รอบเมื่อกี้นี่ก็อยากอยากซื้อพวกกาแฟ เป็นพวก coffee คาปูชิโน่หรือว่าที่ใส่กับเครื่อง machine แต่ว่าเขาเขาเขาไม่ค่อย เขาเขาไม่เขาไม่กินกาแฟนะเพราะเขาอายุเยอะแล้ว <coughs> เดี๋ยวจะดูว่าเขาชอบอะไร อาจจะซื้อเป็นพวกชาเอยเป็นพวกไอ้ มักกะโรนีสำเร็จรูปอะไรเงี้ยเป็นพวกอาหารฝรั่งเนาะมาฝาก มีของติดไม้ติดมือเพราะว่า เขามีน้ำใจเราทุกครั้งถ้าเขามีผลไม้เขาก็ให้ผลไม้เราแล้วก็ ถ้าเขามีพวกเนี่ยอย่างนี้เราไปซื้อไข่เขาก็แถมไข่เราด้วยแล้วก็เขาก็มีของให้เราเขาบอกขอบคุณมากนะที่เรามาเยี่ยม <coughs> อืม คือว่ามันมีคุณภาพไก่เพิ่นก็ให้หัวอาหารเต็มที่มันก็ไข่หน่วยมันก็ใหญ่ อืมมันก็ใหญ่ เห็นไหมนึ่งไว้เรียบร้อยละนึ่ง อันนี้จังจิมาเก็บมากวดรายละเอียด อืมก็ได้บุญพี่น้องมาเมืองไทยรอบนี้ก็ก็ได้บุญ ได้ได้ไปทำบุญได้พาแฟนเที่ยวนิดนิดหน่อยๆเดี๋ยวเราก็จะพาแฟนไปกรุงเทพด้วยนะ เออ จะพา คุณแฟนที่ตั้งแต่เขาจะเอาไปได้นี่บักม่วงนี่คืองามแต่ อันนี้ก็อยากเอาไปแจวบองเมื่อวานนี้ก็จะจะแพ็คด้วยนะไม่รู้ยายกับตาแพ็คไว้ที่ไหน เอาใส่ถุงแพ็ค คือว่าเราเอาไปเยอะมากแต่ว่า อย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่เขากลัวเขาตรวจเขาเอาทิ้งกลัวเขาให้บูสเตอร์หรือกลัวเขาปรับเนี่ยพี่น้อง ยากยากเอาไปกิน นี่ ดูซิจะลองแกะชิมดูสิ มะม่วงกวน น่ากินมาก แทงบักใหญ่บักใหญ่แบบ แล้วเพิ่นมีบักม่วงหลายนะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดไว้ เออ พ่อใหญ่แคนาดาพูดภาษาอังกฤษ แล้วก็จะมีอยู่ฝั่งหนึ่งทางฝั่งทางโน้นเป็นคนฮอลแลนด์เหมือนกัน เขาก็มาทำบ้านทำช่อง มาเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองมาใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเนาะ เออ ก็ดีส่วนมากฝรั่งที่เขามาอยู่เมืองไทยนี่หนึ่ง ก็คือเกษียณอายุแล้ว แล้วก็สองเพราะว่า tax หรือว่าภาษีที่เมืองไทยเรามันถูก มันใช้ชีวิตอยู่ได้ แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศนะ <coughs> คนที่เกษียณอายุแล้ว คือเขาอยู่มาอยู่เมืองไทยบรรยากาศก็ดีแล้วก็มาแต่งงานกับคนไทยคนไทยก็เอาใจดีแบบว่าดูแลเนาะพี่น้อง เออ ถ้าเกิดบ่มีเงินมีทองสิอยู่ต่างประเทศนี่ก็กินเงินหลวงพอแต่เดือนส้นเดือนมันก็แค่นั้น แต่ถ้าเขาได้มันได้มาอยู่ทางนี้ก็อาจจะได้เยอะกว่าที่อยู่ทางโน้น มันจะมีหลายกรณีแล้วก็เงินคนแก่ด้วยแล้วก็เงินเกษียณอายุการทำงาน หลาย ๆ อย่าง อยู่ได้เจ็ดแปดหมื่นแสนหนึ่ง อยู่เมืองไทยสบาย เอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้กะขอกล่าวคำว่าสวัสดี ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ เด้อที่เข้ามาเบิ่งอัน แต่ลงคลิปแน่บ่ลงคลิปแน่ดอกบัดนี้เพราะว่าเจ้าของเท้าบนบวมวันนั้นให้พี่เขานวดให้ แล้วก็ขับรถนานด้วยหรือเปล่าไม่รู้เท้าบวม ข้างหนึ่งมันบวม เจ็บก็สิเอายาหมองนวดเจ้าของตัว พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงใกล้เวลาสิเมือแล้วพี่น้องจอจันมาแล้วกะใจกะวิววิวอยู่กำลังชินเนาะกำลังชินอยู่กับบ้านกับช่อง นี่แหละพี่น้องเอ้ยความจนอยู่ไกลบ้านอยู่ไสกะดิ้นรนคือกัน อยู่เมืองไทยนี่ก็อยู่ได้ ถามว่าอยู่ได้อยู่ได้ไหมอยู่ได้ แต่เราก็ต้องมีเงินหมุนเวียน เพราะว่า มันต้องมีเงินหมุนเวียนใช้จ่าย มันถึงจะอยู่ได้ โอเคนะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพแข็งแรงพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ